ไม่อยากทรมานจากอาการกรดไหลย้อนแสบหน้าอกขึ้นถึงคอ กินไม่ได้นอนไม่ได้ฟังคลิปนี้ครับ หลายคนทรมานจากอาการดังกล่าวจนกินไม่ได้นอนไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงดี กินยาก็แล้วก็ไม่ช่วยให้มันดีขึ้น สาเหตุจริงๆมันเกิดจากสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้นะครับทำให้การย่อยอาหารไม่สมบูรณ์นะครับ หรือย่อยไม่ได้ พอทานอาหารเข้าไปนะครับ มันก็เกิดแก๊สในลำไส้หรือในกระเพาะอาหารครับ มันก็จะดันน้ำกรดขึ้นมาจนถึงหน้าอกนะครับ หรืออย่างทรมานมากๆก็คือดันขึ้นมาถึงคอรู้สึกแสบจนทานอะไรไม่ได้ ไม่กินอะไรไม่อร่อยอาจจะถึงขั้นนอนไม่หลับกันเลยทีเดียว แม้จะกินยาแล้วอาการพวกนี้ก็อาจจะไม่ดีขึ้นเพราะระบบที่จุลินทรีย์นะครับ มันเสียสมดุลไปนะ การดูแลที่ดีที่สุดคือทำให้ระบบการย่อยอาหารกลับมาสมบูรณ์ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือการปรับสมดุลในลำไส้คือการเพิ่มตัวจุลินทรีย์ดีที่ช่วยในการย่อยอาหารของเรา